รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยการรถไฟแห่งประเทศไทย สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ กะตะกรุ๊ปรีสอร์ท โรงแรมกะตะธานีภูเก็ตบีชรีสอร์ท บิยอนรีสอร์ทบายกะตะกรุ๊ป เวนลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย บริษัทโอเชียนมีเดียจำกัด ผู้นำตลาดถือลิขสิทธิ์เพลงบรรเลง สื่อธรรมะและวัฒนธรรม ต้นยาซอยเก้า มากกว่าร้านขายยา คืออาชีพที่ทำด้วยแรงศรัทธา ราคายุติธรรม ช่องที่หนึ่งสนับสนุนโดยการรถไฟแห่งประเทศไทย
นี่คือรายการวัฒนธรรมสร้างชาติจากจุดเริ่มต้นของการเดินทาง โดยรถไฟหลวงสายแรกของเมืองไทยซึ่งเกิดจากสายพระเนตรอันยาวไกลของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปีก่อนรถไฟหลวงสายแรกไม่เพียงนำความมั่นคงทางด้านการคมนาคมการขนส่งผู้โดยสารและสินค้าได้ก่อประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจให้กับประเทศเท่านั้นหากยังเผยมรดกทางวัฒนธรรมความงดงามทางศิลปะประเพณีวิถีชีวิตสองข้างทางและทรัพยากรธรรมชาติของเมืองไทยให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาชาวโลกด้วยรายการวัฒนธรรมสร้างชาติจะขอพาท่านผู้ชมมาสัมผัสบริบทใหม่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยผ่านสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์สถานีที่เป็นทั้งจุดเริ่มต้นและจุดเปลี่ยนในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสู่ระบบรางที่ดีที่สุดในอาเซียนของการรถไฟแห่งประเทศไทยกันครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับทางรายการวัฒนธรรมสร้างชาติได้พาท่านไปชมไปสัมผัสสถาปัตยกรรมเรื่องราวต่างๆการบริหารจัดการจุดเริ่มต้นแรงบันดาลใจในการก่อกำเนิดเกิดระบบรางสำคัญแม้ทรานสิตสำคัญของประเทศถ้าหากว่าไม่มีสถาบันอันสำคัญยิ่งที่เปรียบเสมือนแรงบันดาลใจแรงจูงใจคือสถาบันพระมหากษัตริย์โดยสายพระเนตรอันยาวไกลจึงทำให้ก่อกำเนิดเกิดการขนส่งทางรางซึ่งเป็นที่ยอมรับในเชิงวิชาการและนานาชาติว่าการขนส่งทางรางนั้นเป็นการขนส่งที่ง่ายสะดวกสบายนะครับและผู้คนได้เข้าถึงทุกภาคส่วนจากที่ทางรายการได้นำเสนอสิ่งที่เมื่อร้อยปีวันนี้ยังใช้อยู่และยังดำเนินการต่อไป
เริ่มจากสายพระเนตรอันกว้างไกลของพระมหากษัตริย์ในสมัยของรัชเกล้ารัชกาลที่ห้านะครับที่ท่านมีสายพระเนตรที่กว้างไกลมากนะครับเมื่อหนึ่งร้อยยี่สิบหกปีก่อนครับได้มีการนำระบบรถไฟ นะครับคือระบบการขนส่งทางรางเข้ามาสู่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกนะครับ ซึ่งในในขณะนั้นเนี่ย โดยวิสัยทัศน์ของท่านและโดยการบริหารจัดการที่ดีในสมัยนั้นเนี่ย ทำให้ระบบรถไฟเข้ามาสู่ประเทศไทยแล้วเจริญรุ่งเรืองเป็นเวลาอันรวดเร็วมากนะครับจนได้ชื่อว่า รถไฟของประเทศไทยเนี่ยมี ความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยไม่แพ้ในยุโรปนะครับพอมีระบบรางเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยความนิยมความเจริญรุ่งเรืองของระบบรางเนี่ยจึงเป็นที่ประจักษ์ต่อคนไทยในสมัยนั้นต้องบอกว่าเริ่มจากวิสัยทัศน์หรือเริ่มจากสายพระเนตรของพระมหากษัตริย์ต่อยอดขึ้นมา มีผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลในทุกยุคทุกสมัยนะครับแล้วก็คนรถไฟผู้บริหารการรถไฟพนักงานการรถไฟก็รุ่นสู่รุ่นสร้างสรรค์กันมาจนถึงวันนี้ครับต้องบอกว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ยาวไกลมีทั้งราบรื่นมีทั้งอุปสรรคมีทั้งขวากหนามครับ
การรถไฟแห่งประเทศไทยยังขับเคลื่อนต่อเนื่องอย่างที่ท่านเห็นเบื้องหลังผมขณะนี้คือนี่คือสถานีที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เกิด junction หรือจุด center ในการขยายโครงข่ายจุดเชื่อมต่อเหมือนเป็นเส้นเลือดใหญ่นะครับในการต่อขยายไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้ามหานครแอร์พอร์ตลิงก์รฟมทุกอย่างนะครับขับเคลื่อนต่อเชื่อมจากสาย main หลักคือเส้นทางของการรถไฟแห่งประเทศไทยนอกจากในมหานครแห่งนี้ยังเชื่อมต่อสู่ทุกภาคของประเทศไทยและยังเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่คือวัฒนธรรมวัฒนธรรมทางองค์กรวัฒนธรรมทางความคิดวัฒนธรรมทางผู้คนและสิ่งที่เป็นกายภาพสถาปัตยกรรมการออกแบบต่างๆจากรุ่นสู่รุ่นจนวันนี้ครับหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าปีด้วยวิสัยทัศน์การบริหารจัดการจึงกำหนดขึ้นมานี่คือสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวตามผมไปดูมิติภายในนะครับ
การรถไฟแห่งประเทศไทย เดินหน้าพัฒนาระบบขนส่งทางราง เพื่อเตรียมคุณภาพชีวิตที่ดีสำหรับคนไทย สถานีกลางบางซื่อ รถไฟชานเมืองสายสีแดง โครงการรถไฟทางคู่และทางสายใหม่ โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน เราเตรียมทุกความพร้อมเพื่อให้คนไทยทุกคนได้รับบริการระบบขนส่งทางรางที่มีคุณภาพ สะดวก รวดเร็ว และปลอดภัย กระทรวงคมนาคมและการรถไฟแห่งประเทศไทย
ขอต้อนรับสู่อนาคตที่การสื่อสารไร้ขีดจำกัด การใช้ชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิม แบงค์ประชุมได้ทั้งทั้งที่อยู่บ้าน แม่ไม่มีขาดตอน มิวได้ไปในที่ที่ไม่ได้ไป
จิมิวแม่ตามไปเก็บผ้า
เอิร์ธได้เรียนจริงจัง เราจัดสรรคลื่นความถี่เพื่อรองรับเทคโนโลยีการสื่อสารที่หลากหลายอย่างเท่าเทียมและทั่วถึงเพื่อให้อนาคตที่ดีเป็นของทุกคน
ช่วงที่สองสนับสนุนโดยการรถไฟแห่งประเทศไทย
ท่านผู้ชมครับ ตลอดระยะเวลายาวนาน กว่าศตวรรษ การเดินทางโดยระบบรางก่อให้เกิดประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจให้กับประเทศชาติมากมายมหาศาล จากอดีตสู่ปัจจุบัน การรถไฟแห่งประเทศไทยยังคงมุ่งมั่นพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน มุ่งสู่ระบบรางที่ดีที่สุดในอาเซียน บริบทใหม่ของการรถไฟแห่งประเทศไทย นับจากปีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก จะเป็นอย่างไร คนไทยสังคมไทย ประเทศไทยได้อะไร จากการเปลี่ยนแปลง ท่านนิรุตมณีพันธ์ ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยมีคำตอบ
การเดินทางมานับร้อยกว่าปีนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามีทั้งความราบรื่น มีทั้งอุปสรรค มีทั้งปัญหานะครับต้องต้องบอกว่าสถานะของการขนส่งทางรางหรือการรถไฟในสมัยนั้นเนี่ยต้องบอกว่า เป็นสาธารณูปโภคครับ คือการลงทุนสูง สูงอยู่แล้วครับแต่ ด้วยวิสัยทัศน์โดย ของคนในสมัยนั้นเนี่ยบอกว่านี่คือการที่รัฐต้องรับผิดชอบต่อประชาชนสร้างระบบโลจิสติกส์ให้กับประชาชนไม่ได้หวังผลกำไรกับกับการเดินทางของประชาชน แต่สุดท้ายแล้วครับ กาลเวลาเนี่ยก็จะพิสูจน์ พิสูจน์ไม่ใช่พิสูจน์แค่ประเทศไทยครับเป็นการพิสูจน์ทั้งโลกเลยครับว่าระบบการขนส่งหรือระบบโลจิสติกส์ทางราง จะเป็นการขนส่งที่ดีที่สุด หรือผู้ปกครองประเทศของบ้านเราเนี่ยก็กลับมาเห็นกลับมาเห็นความจริงตรงนี้นะครับก็เลยมีนโยบายกลับมาสร้างความสำคัญให้กับโลจิสติกทางรางขึ้นมานะครับในประมาณสักสิบกว่าปีที่ผ่านมานะครับโดยใส่นโยบายเรื่องนี้และ ให้ให้งบประมาณในเรื่องนี้ขึ้นมานะครับโดยที่ต้องบอกว่าต้องชื่นชมครับว่าท่านได้ไปดูในต่างประเทศแล้วท่านเอามาปฏิบัติจริงไม่ใช่ไปดูแล้วก็กลับมาแล้วไม่ได้ทำอะไรนะครับนโยบายเหล่านี้จึงเป็นที่มาครับในการที่เริ่ม วางงบประมาณและเขียนแบบดีไซน์ระบบโลจิสติกทางรางของประเทศไทยกัน ใหม่เป็นการต่อยอดต่อยอดสิ่งที่ดีอยู่มีอยู่เดิมก็ต่อยอดออกไปนะครับสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ก็เป็นส่วนหนึ่งของวิธีคิดเมื่อสักสิบกว่าปีก่อนนะครับว่าเราจะให้ความสำคัญทางโลจิสติกทางรางเราต้องเป็นหนึ่ง หลักการที่จะดีไซน์ให้ตัวเองเป็นหนึ่งได้นั้นเนี่ยเราต้องครบทุกรูปแบบ นะครับ ระบบรางก็ต้องครบแล้วผู้คนจะต้องเข้ามาใช้ระบบรางผ่านสถานีนะครับ สถานีใดสถานีหนึ่งครับที่เข้ามาแล้วครบทุกอย่าง ต้องมีครับ แล้วเกิดขึ้นแล้วครับคือสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ครับ
สถานีแห่งนี้เกือบ สามแสน ตารางเมตร ความยาว ห้าร้อย กว่าเมตร ความกว้าง สองร้อย กว่าเมตร ความสูงประมาณ สี่ ชั้น มีชั้นใต้ดินเพื่อจอดรถ มีรูปแบบทางสถาปัตยกรรมที่ทันสมัย รวมถึงเทคโนโลยีการก่อสร้าง วัสดุก่อสร้าง การออกแบบที่สอดรับกับสภาพแวดล้อม เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญในยุคปัจจุบัน การใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ เข้ามาดูแล เข้ามาอำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสาร ที่นี่น่าจะเป็นสถานีที่ทันสมัยและก้าวหน้าไม่เป็นสองรองใคร
สถานีนี้ไม่ใช่แค่มีความยิ่งใหญ่ในในเชิงของสิ่งก่อสร้างนะครับ สถานีนี้ มี ระบบที่ทันสมัยนะครับ เราคิดถึงประชาชนในทุกแบบของการเดินทาง เราเป็นสถานีแรกครับที่เอาระบบ ห้าจี มามาใช้ในในที่นี่แล้วต้องเราบอกว่าระบบของการเดินรถของที่นี่ก็เป็นระบบที่ทันสมัยที่สุดครับที่เรานำมาใช้นะครับเป็นระบบถ้าเป็นรถไฟสายสีแดงที่เราพูดถึงก็เป็นระบบของญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ รถจักรที่นำมาขึ้นที่นี่ก็จะต้องเป็นรถจักรที่ ปล่อยควันควันเสียให้น้อยที่สุดนะครับเพราะที่นี่เป็นสถานีปิดนะครับจึงทำให้เกิดแนวคิดของการมีรถไฟไฟฟ้าขึ้นมา เราก็เลยร่วมกับทางสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับเป็นรถไฟที่เป็นหัวรถจักรนะครับที่เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันแรกของโลกครับ
เราทำเอง
เราทำเองครับ
สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แห่งนี้นะครับเรามีเทคโนโลยี ห้าจี นะครับมาใช้ในโครงการ อัจฉริยะที่นี่นะครับซึ่งจะมีอยู่ สี่ ส่วนใหญ่ๆที่สำคัญนะครับก็จะเป็นเรื่องของ หนึ่ง ตัว เอส อาร์ ที Bot นะครับหรือหุ่นยนต์นำทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนำทางนะครับความช่วยเหลือในเรื่องของ information ข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับรวมถึงเรื่องของ การที่ประชาชนนะครับสามารถที่จะจองตั๋ว ผ่านทางหน้าเว็บแอปพลิเคชันตัว เอส อาร์ ที Bot ตรงนี้นะครับยังมีความสามารถในเรื่องของกล้อง Security นะครับในการตรวจจับ ความเคลื่อนไหวหรือผู้ควบคุมหรือศูนย์หรือว่าศูนย์สั่งการนะครับก็สามารถที่จะใช้กล้องของหุ่นยนต์เนี่ยทำการมอนิเตอร์หรือว่าตรวจสอบ สิ่งแวดล้อมต่างๆ
กำลังตรวจสอบผู้ใช้งาน กรุณาเดินตามหุ่นยนต์ครับ
ในในบริการที่สองนะครับเรื่องของตัว หุ่นยนต์ที่เป็น smart wheelchair นะครับมีความอัจฉริยะนะครับ ในการที่จะนำผู้รับบริการครับภายในสถานีกลางบางซื่อหรือกรุงเทพอภิวัฒน์แห่งนี้นะครับนำไปส่งยังจุดหมายปลายทางได้นะครับ ความสำคัญของ ห้าจี อันดับที่สามก็คือระบบ เอ ไอ ซี ซี ที วี นะครับเรามีระบบที่ Security ทันสมัยมากนะครับกล้องทั้งหมดเนี่ยที่ใช้งานร่วมกับกล้อง เอ ไอ ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง กล้อง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด กล้องนะครับซึ่งกล้องอย่างนี้มันจะ integrate ทำงานร่วมกับกล้อง ซี ซี ที วี เดิมของการรถไฟในการที่จะมอนิเตอร์เรื่องของ บุคคลต้องสงสัยต่างๆนะครับถึงการเฝ้าระวังเหตุการณ์สำคัญสำคัญนะครับทำให้ผู้รับบริการภายในสถานีมีความอุ่นใจและก็ปลอดภัยที่จะมาใช้บริการที่นี่นะครับ
ส่วนในเรื่องของการการใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์นะครับเรามีวิธีคิดว่าโอเคเราเรามีสถานีที่กว้างใหญ่จะทำยังไงให้ประชาชนเนี่ยเข้ามาแล้ว นอกจากจะมารอเพื่อเดินทางอย่างเดียวเนี่ยจะสัมผัส enjoy life ได้อย่างไรนะครับเราก็ไปเห็นต้นแบบครับสถานีชินจูกุสถานีโตเกียวสถานีต่างประเทศเป็นแหล่งช้อปปิ้งแหล่งสันทนาการแม้กระทั่งบางที่ก็มีโรงหนังด้วยเราเราเราพยายามที่จะทำให้พื้นที่ของกรุงเทพอภิวัฒน์เนี่ยนำไปสู่จุดนั้น ด้วยนะครับ ก็อันนี้กำลังกำลังดูต้นแบบครับ เราคิดว่าเราอยากได้ต้นแบบแบบสนามบินสุวรรณภูมินะครับ
ไลฟ์สไตล์วันนี้ท่านสามารถอิ่มเอมกับ activity ที่เกิดขึ้นนี้สำหรับไลฟ์สไตล์คนปัจจุบัน เราเห็นแล้วนะครับ space ที่เกิดขึ้นวันนี้ที่นี่อาจจะยังไม่มีเต็มที่นะครับ แต่ได้เผื่อพื้นที่ไว้หมดท่านผู้ชมครับ ผมในฐานะคนไทยผมมีความภาคภูมิใจ และวันนี้จากรุ่นสู่รุ่นได้มีการวางโครงข่าย mass transit เชื่อมต่อไว้อย่างที่ท่านเห็นที่นี่ ที่นี่เราก็ยังพัฒนาต่อไปท่านผู้ชมครับน่าภาคภูมิใจไหมครับ
การรถไฟแห่งประเทศไทย เดินหน้าพัฒนาระบบขนส่งทางราง เพื่อเตรียมคุณภาพชีวิตที่ดีสำหรับคนไทย สถานีกลางบางซื่อ รถไฟชานเมืองสายสีแดง โครงการรถไฟทางคู่และทางสายใหม่ โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน เราเตรียมทุกความพร้อมเพื่อให้คนไทยทุกคนได้รับบริการระบบขนส่งทางรางที่มีคุณภาพ สะดวก รวดเร็ว และปลอดภัย กระทรวงคมนาคมและการรถไฟแห่งประเทศไทย
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาสื่อสร้างมูลค่าจากสิ่งที่มีคุณค่า ด้วยเห็นคุณค่าวัฒนธรรมไทย กองทุนขอเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมสนับสนุนแนวทางในการพัฒนาประเทศด้วยต้นทุนทางวัฒนธรรม สร้างความเข้มแข็งให้ชุมชน สร้างความมั่นคงให้เศรษฐกิจฐานราก จากพลังทางวัฒนธรรมสู่สื่อสร้างสรรค์ จากเศรษฐกิจสร้างสรรค์สู่ความมั่นคงของประเทศ
น้ำมันเครื่องที่มือโปรเลือกใช้ ด้วยพลังของฟิล์ม synthetic ที่ช่วยทวีการหล่อลื่น ช่วยป้องกันการสึกหรอและหล่อลื่นลูกสูบด้วยนวัตกรรมที่เหนือกว่า รักษาความสะอาดให้เครื่องยนต์ ช่วยเพิ่มอัตราเร่งรถของคุณ พร้อมทะยานในทุกสภาพถนน และทนทานทุกสภาวะการใช้งาน น้ำมันเครื่องเวนลอย โฟร์ Cycle Automatic Synthetic Blend น้ำมันเครื่องที่ออกแบบมาใช้สำหรับรถจักรยานยนต์เกียร์ออโตเมติกโดยเฉพาะเวนลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
ช่วงที่สามสนับสนุนโดยการรถไฟแห่งประเทศไทย
ท่านผู้ชมครับเราภาคภูมิใจความเป็นประเทศไทยหรือคนไทยไหมครับ เรามีอดีตเราเป็นประเทศที่มีอารยธรรม เรามีอดีตที่น่าภาคภูมิใจ และที่ภาคภูมิใจยิ่งขึ้นก็คือว่าจากอดีตคนรุ่นนี้ไม่ได้ทิ้งเลยครับองค์กรต่างๆในประเทศนี้ที่พัฒนานั้นยังนำสิ่งที่มีอยู่เดิมเพื่อมีเรื่องเก่าให้เล่าขานตำนานให้พูดถึงเราได้ภาคภูมิใจแต่เรากำลังเดินไปข้างหน้าอย่างที่เราเห็นอยู่ที่นี่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
เมื่อก่อนผู้คนเดินทางโดยรถไฟ วันนี้ผู้คนอาจจะเปลี่ยนไปเดินทางโดยรถยนต์โดยเครื่องบินนะครับ แต่การรถไฟเอง ก็จะคงทำหน้าที่เพื่อที่บอกประชาชนว่า ท่านยังสามารถใช้การรถไฟเป็นตัวเลือกในการเดินทางได้ เรายืนยันครับว่าเราจะทำหน้าที่ของเรา ทำให้ผู้เดินทางเกิดรอยยิ้มให้มากที่สุดนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยครับบทบาทที่สำคัญต่อเนื่องของการรถไฟก็คือการช่วย ระบบโลจิสติกส์หรือการขนส่งสินค้าที่จะให้ความสำคัญมากและมากขึ้นเรื่อยๆเข้ากับประเทศนี้แต่วันนี้เราพยายามเดินหน้าอย่างเต็มที่ครับเพื่อที่จะสร้างศักยภาพในการขนส่งสินค้าแล้วสร้างเครือข่าย network นะครับให้ระบบรางของการรถไฟเนี่ย จากเหนือสู่ใต้จากออกสู่ตกให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นได้สุดท้ายแล้วสิ่งที่จะส่งผลต่อผู้ประกอบการหรือแม้แต่ประชาชนคนไทยคือระบบโลจิสติกส์หรือการขนส่งสินค้าที่ท่านผลิตขึ้นมาเนี่ยจะมีต้นทุนที่ถูกลง สินค้าเกษตรจะส่งไปยังปลายทางได้เร็วขึ้นนั่นคืออีกภารกิจสำคัญที่ เป็นบริบทที่การรถไฟมองไปข้างหน้าแล้วจะพยายามทำให้ได้ครับบนบนอาจจะมีอุปสรรคอยู่บ้างอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างแต่เราไม่ได้ ย่อท้อกับสิ่งที่จะไปถึงจุดหมายนั้นครับ
รู้สึกว่ามันใหม่แล้วก็ใหญ่แล้วก็แบบสวยค่ะ แบบว่าแล้วก็ดูแบบกว้างดี
อืมแล้วก็ดูสะดวกมากขึ้นค่ะ
เอ่อเหมือนกับมีมีป้ายบอกมีอะไรงี้เยอะอยู่ค่ะ แล้วก็แบบรู้สึกว่ามันน่าจะแบบว่า ใช้งานไม่ยากค่ะ ถ้าถ้าคนมาครั้งแรกก็แบบดูจะแบบว่าสะดวก
มันก็เปลี่ยนแปลงนะตามยุคสมัยมันก็เปลี่ยนแปลงไปมาที่นี่รู้สึกว่ามันสะดวกขึ้นแล้วก็สบายขึ้น เมื่อก่อนหัวลำโพงก็ถ้าเราไปก็มันคับแคบ แต่ว่านี่มันสะดวกมันกว้างมาถึงก็ ดีกว่าทุกอย่างครับเหมือนสมมติว่าเข้าห้องน้ำแบบนี้ครับมันก็สะดวกดีครับสะอาดมากที่ห้องน้ำมันก็น้อยไปนิดหนึ่งบางทีมันก็ไม่ไม่ค่อยพอผู้โดยสารเยอะๆครับ ที่นี่มาสะดวกดีทุกอย่างครับ
หนูรู้สึกว่าที่นี่พอมันเป็นที่ใหม่ใช่ไหมคะ มันก็จะมีบริการโดยการที่ไม่แยกชนชั้นหรือศาสนานะคะ มันก็จะมีบริการแม้กระทั่งห้องละหมาดที่เราทำเป็นศาสนกิจอยู่ทุกวันนะคะ
การที่เราสร้างสถานีกรุงกรุงเทพอภิวัฒน์ขึ้นมาเนี่ย เพื่อเป็นศูนย์กลางในการเดินทางเนี่ยต้องบอกว่าเป็นการแบ่งเบา ภาระของสถานีหัวลำโพงนะครับ เพราะว่าสถานีหัวลำโพงเดิมเนี่ยรับภาระเยอะมากครับจึงเป็นโอกาสดีที่เราสร้างตรงนี้เสร็จพอดี สถานีหัวลำโพงก็ยังคงมีชีวิตอยู่ต้องใช้คำว่าเป็นตำนานที่ยังคงมีชีวิตอยู่และยังมีชีวิตต่อไปไม่มีที่สิ้นสุดนะครับเพราะฉะนั้นสถานีหัวลำโพงก็ยังเป็นที่รองรับรถไฟสองระบบครับรถไฟที่เรียกว่ารถไฟชานเมืองกับอีกอันหนึ่งก็คือรถไฟท่องเที่ยว นะครับนะครับซึ่งรถไฟท่องเที่ยวเนี่ยการรถไฟจะให้ความสำคัญมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
อยากจะบอกเพื่อนๆคนไทยทั้ง เจ็ดสิบ ล้านคนนะคะอยากจะให้แนะนำมาที่สถานีกลางบางซื่อหรือชื่อใหม่คือกรุงเทพอภิวัฒน์ซึ่งเป็นสถานที่ที่โอโถงสง่างามแล้วก็เป็นหน้าเป็นตาของชาวต่างชาติแล้วก็สะดวกสบายกว้างขวางพนักงานเนี่ยให้การบริการที่ดีมากแล้วก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าให้ลองมาใช้ดูค่ะ รถไฟสะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัย
สิ่งที่เกิดขึ้นกับสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์เนี่ยเรามองไปไกลถึงระดับอาเซียน เราก็ถามว่าวิสัยทัศน์ของการรถไฟนะครับบอกว่าเราจะเป็นผู้นำด้านระบบรางของอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นั้นหลายคนครับก็ตั้งคำถามในเชิงตลกตลกว่าเป็นไปได้เหรอรถไฟวันนี้ก็ยังเป็นพัดลมอยู่เลยแล้วรถไฟวันนี้ยังสู้ของทางสิงคโปร์หรือว่าทางมาเลหรือทางลาวมีรถไฟความเร็วสูงแล้วอย่างนั้นอย่างนี้ผมก็ยังยืนยันครับคำนี้ครับคำว่าเป็นผู้นำนั่นหมายถึงการเป็นศูนย์กลางของระบบโลจิสติกส์ครับ เราอย่าไปเอาตัว โบกี้รถไฟหรือตู้โดยสารรถไฟเป็นตัววัดแต่เราต้องบอกว่า คำว่าเป็นผู้นำนั่นหมายถึงว่าระบบโลจิสติกของภูมิภาคขาดเราไม่ได้ครับ วิสัยทัศน์ของผู้ทั้งของรัฐบาลหรือของผู้บริหารในยุคก่อนและก็ถึงปัจจุบันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราถึงต้องสร้างสิ่งที่เราท่านเห็นวันนี้ขึ้นมาเพื่อรองรับความเป็นศูนย์กลาง นะครับถ้าเราพร้อมความเป็นศูนย์กลางปุ๊บเนี่ยไม่ว่าการขนส่งผู้คนหรือการขนส่งสินค้า จาก ทางเหนือสู่ทางใต้จะตะวันออกสู่ตะวันตก จากจีนจะไปลงมาเลหรือแม้จะออก ทางอันดามันต้องผ่านประเทศไทยทั้งสิ้น เขาจะต้องผ่านเราถ้าเราพร้อม เขาจะไม่ผ่านเราถ้าเราไม่พร้อมครับ วันนี้สิ่งที่เกิดสร้างและเกิดขึ้นวันนี้เนี่ยคือการเตรียมความพร้อมเพื่ออนาคตเพื่อลูกหลานของคนไทยในอนาคตด้วยครับ
ท่านเห็นไหมครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วและจะเกิดขึ้นต่อไปนั้นเป็นอย่างไรท่านผู้ชมครับเรามาช่วยกันให้กำลังใจกันนี่คือรายการวัฒนธรรมสร้างชาติครับขอบคุณท่าน ผู้ว่ามากครับ
ขอบคุณมากครับ
ท่านผู้ชมครับ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์คือจุดเปลี่ยนที่เป็นดังจุดเริ่มต้นของการรถไฟแห่งประเทศไทยที่เกิดจากวิสัยทัศน์ของผู้นำและการให้ความร่วมมือจากทุกภาคส่วนสถานีแห่งนี้ยังเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงระบบรางที่ทันสมัยและสอดคล้องกับยุคสมัย หากยังเป็นสถานีแห่งความภาคภูมิใจที่หลอมรวมความเป็นไทยและเทคโนโลยีความสามารถของคนไทยผ่านงานดีไซน์ออกแบบในทุกมิติรวมถึงอารยสถาปัตย์ และการบริการสะท้อนถึงเอกลักษณ์ความเป็นคนไทยได้อย่างทรงคุณค่าและมากด้วยมูลค่าทางด้านเศรษฐกิจและสังคมสวัสดีครับ